กำลังพลหน่วยขึ้นตรงกับกองทัพภาคที่ สาม ประกอบไปด้วยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด กองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ และกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม จำนวน ยี่สิบสี่ นายนะครับเข้าร่วมการฝึกด้านการดับไฟป่าระหว่างประเทศ และกองร้อยการฝึกรบพิเศษที่ สาม จำนวน ยี่สิบสี่ นายนะครับเข้าร่วมการฝึกด้านการดับไฟป่าระหว่างกองทัพบกของไทยกับกองทัพบกของสหรัฐนะครับโดยมีพันเอกณรงค์สุวรรณอำไพผู้อำนวยการกองบรรเทาสาธารณภัยและสำนักกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นประธานในการฝึกครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้การปฏิบัติงานจากทั้งสองประเทศในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าโดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้สำนักงานป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าส่วนควบคุมไฟป่าศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่าส่วนหน้ากรมป่าไม้จังหวัดเชียงใหม่มาให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้ในการฝึกความรู้ทั้งสองประเทศนะครับโดยมีแนวคิดปฏิบัติเมื่อเข้าปฏิบัติได้จริงอีกทั้งยังเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างกองทัพบกของไทยและกองทัพบกของสหรัฐนะครับการฝึกอบรมในครั้งนี้มีขึ้นที่โรงแรม Buffalo Island Resort ที่หางดงเชียงใหม่ครับ